สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ไอร์แลนด์ ออสเตรเลีย และก็ฝรั่งเศสนะคะ และทุกๆคนคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด เพิ่มขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนธุรกิจการงาน ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆคนนะคะ ก็ให้ครอบครัวมีความสุข ทุกๆคนในครอบครัวนะคะ รักสามัคคีกันนะคะ นั่นคือครอบครัวนะคะ ครอบครัวของเราสำคัญสุดเนาะนะคะ และก็เครือญาติมิตรสหายกัลยาณมิตรที่ดีก็สำคัญเพื่อนที่ดีก็สำคัญนะคะ เป็นกำลังใจให้กันทุกทุกคนนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ก็ให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันเนาะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข่าวสารของลุงป้าเหมือนเดิมแล้วเนาะ ซึ่ง มายเลิฟ เจ เจ ก็นะคะได้ดูข่าวมาเนาะที่เกี่ยวกับการว่าไทม์ไลน์ของลุงช่วงกลับมาจากนะคะส่งพระแล้วก็ ไปไหนต่อที่ออกช่องดังนั่นแหละค่ะเนาะ ซึ่ง ลุงป้าก็ได้อธิบายอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ไปกับลุงป้าก็ยืนยันชัดเจนว่าไปด้วยกัน ก็คือไปตามหา น้องที่บ้านญาตินั่นเลยนะคะ คือผู้เป็นพ่อแม่ ก็ ที่เราได้ฟังมาเนาะก็คือบอกให้ไปตามไปดูว่าเครือญาติเอาไปหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ ซึ่งในส่วนนั้นไทม์ไลน์ของลุงก็คือไม่ได้ไปคนเดียวใช่ไหมคะ แต่เขาเป็นเน้นว่าไทม์ไลน์ของลุงที่จอดรถไว้ที่บ้านนะคะ ของเพื่อนสนิทแล้วไปตามหาน้องไม่มีพยานหลักฐาน แต่ไปเจอคนที่เจอ ลุงที่ตีนเขาใช่ไหมคะทุกคน ในส่วนนี้ก็อยากจะย้ำนะคะ เมื่อคนเราไม่ได้ทำความผิดเนี่ย เราออกไปหาตามหานะคะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยจะไปตามหาที่ไหนก็ได้ในในละแวกหมู่บ้านนั้น ใครจะไปรู้ว่า ไอ้มันจะมาลงตัวเองใช่ไหมคะทุกคน ใครจะไปรู้ว่าตัวเองจะเป็นคนถูกสงสัยเนี่ย ถ้าจะรู้ล่วงหน้าว่าเป็นคนถูกสงสัย คงจะเกณฑ์เพื่อนไปเป็นกลุ่มเป็นฝูงไปแล้วมั้งเนี่ยนะคะ แค่ความคิดแบบนี้ก็มีอคติกันแล้วอะ่ะ คนเราถ้าเราบริสุทธิ์ใจเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ย เวลาออกไปตามหาเนี่ยใช่ไหมในเมื่อเขามาหลังเพื่อนน่ะ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ขึ้นไปตามพร้อมกันน่ะ คือเขาไปธุระและกลับมา พอกลับมาเขารู้แล้วว่าหลานเขาหายเนี่ย เขาจะออกไปตามหาน่ะคือจะไปตามหาตามที่ต่างๆที่เขาคิดว่าน้องจะมีโอกาสไปไหมก็คือตามหาโดยไม่ได้ใส่ใจหรอกว่าใครจะมาสงสัยตัวเองน่ะ ใช่ไหมคะใครจะไปรู้ว่าญาติตัวเองจะมาสงสัยตัวเองนะญาติเมียตัวเองจะมาสงสัยตัวเองในไทม์ไลน์ของตัวเองเอ้ามาถึงแล้วเออหลานหายไว้คนที่เราเคยเลี้ยงคนที่เรารักน่ะ เพราะเราเลี้ยงเรารักเรามีโอกาสได้เลี้ยงเขาอะด้วยความห่วงใยเนี่ย ออกตามหาค่ะไม่ได้สนใจหรอกว่าจะคว้าใครไปเป็นเพื่อนเพื่อให้เป็นหลักฐานว่าไปกับฉันนะไปกับฉันนะเพราะฉันไม่ได้ทำคนผิด ถ้าคนคิดแบบนั้นแสดงว่าคนนั้นทำผิดแล้วค่ะ ถ้าคิดจะคว้าคนไหนก็ได้ที่เออมาถึงแล้วต้องไปกับฉันนะฉันจะได้มีตัวตนว่า อยู่กับใครเนี่ยนั่นคือคนมีพิรุธต่างหาก จริงไหมคะทุกคน คนที่เขาไม่คิดทำร้ายใครไม่ได้ไปทำร้ายใครเนี่ย เมื่อเขารู้ว่าคนคนหนึ่งหายซึ่งเป็นคนที่เขาเคยเลี้ยงและรักเนี่ย เขาจะออกตามหาโดยไม่ต้องไปคว้าใครไม่มาเดินเป็นเพื่อนหรอก คิดง่ายๆตรรกะง่ายๆแต่ทำเป็นประเด็นทำเป็น จับผิดเขาอะ ลองนึกถึงหากเป็นตัวเราเนี่ยทุกคนเนี่ย เมื่อรู้ว่าหลานตัวเองหายเนี่ยความบริสุทธิ์ใจที่เราไม่ได้ทำเนี่ยออกตามหาหลานจะคว้าคนไปด้วยไหมจะคว้าใครไปเป็นเพื่อนไหม ในเมื่อเราอยากจะเจอหลานน่ะ อยากจะเจอหลานอยากจะ ให้หลานกลับมาอย่างปลอดภัยน่ะ เราก็ต้องตามหาเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะไปตามหาไปเจอใครเนี่ย ใครจะไปได้ใส่ใจว่าเฮ้ยเจอคนโน้นคนนี้แล้วจะร้องตะโกนทั่วทุกคนว่าเจอไหมเจอไหมใช่ไหมคะต่างคนต่างเรียกหาน้องต่างคนต่างเดินตามหาน่ะไม่ได้ไปสนใจหรอกว่าใครจะไปเจอกันตรงไหนตรงไหนใครจะตามหาตรงไหนเห็นผ่านๆไปก็เออต่างคนต่างหากันอยู่แล้วจะไปตะโกนเพื่อให้บอกว่าฉันอยู่นี่นะฉันอยู่นี่นะคือเป็นพยานให้ฉันนะอันนั้นคือคนที่มีแผนการ นะคะ ใช่ไหมคะทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าหรือใครก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้เนี่ย ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ทำเนี่ยไม่มีทางหรอกค่ะที่คุณจะคว้าใครก็ได้ให้มาเดินเป็นเพื่อนเพื่อให้ยืนยันหลักฐานตัวตนของตัวเอง ก็เหมือนที่ มายเลิฟ เจ เจ พูดแหละเกี่ยวกับโทรศัพท์ก็เหมือนกัน ถ้าคนที่มิมันสมัยนี้ใช่ไหมคะ คือการสอบพยานหลักฐานตั้งหลักว่าสัญญาณโทรศัพท์ต้องมาที่หนึ่ง ทุกวันนี้มันรู้แล้วว่าการจะสอบสวนคนเนี่ยต้องเอาหลักฐานการสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยเมื่อคนที่มันคิดจะทำชั่วจริงๆจะไปทำร้ายคนจริงๆเนี่ย มันทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่ไหนก็ได้ตัวมันไปที่อื่นน่ะ ใช่ไหมคะทุกคน ตัวมันไปที่อื่นไปทำร้ายผู้อื่นเนี่ยมันทำได้ไหมปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าจะคิดว่าต้องเอาสัญญาณโทรศัพท์จับให้ได้ว่าคนคนนี้อยู่ที่ไหน จึงจะยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ มันควรจะเจอหลักฐานชัดเจนว่าเขาเป็นคนทำ แล้วไอ้ที่นกแสกเนี่ยชอบออกมาพูดว่าเจอลุงเจอลุง แล้วเจอน่ะเจอตอนเขาจูงแขนน้องหรือเปล่า เจอตอนที่เขาอุ้มน้องหรือเปล่า หรือแม้แต่คนที่เจอลุงตีนเขาน่ะ เจอลุงแล้วเห็นลุงจูงเด็กไหมล่ะ เห็นอุ้มเห็นลุงอุ้มเด็กไหมล่ะ ก็ไม่เห็น เห็นแต่ลุงเดินเหม่อลอย คนตามหาคนเนี่ย จะให้มานั่งยิ้มเหรอ จะได้หัวเราะหรือว่า หัวเราะไปตลอดทางหรือ ว่าฉันมาตามหาน้องนะ อุ้ยดีใจจังน้องหายมาตามหาน้อง จะให้เป็นอย่างนี้หรือ ใช่ไหมคะทุกคน ในเมื่อน้องหายน่ะ ความกังวลใจเนี่ยเอ้ยน้องหายไปไหน น้องหายไปไหนก็อยากจะตามหา มันก็ต้องเดินตามหาไปทุกที่ จะได้ไปสังเกตให้เรียกคนหรือ นี่นี่นี่เจอไหมเจอไหมฉันอยู่นี่นะ จะให้บอกอย่างนั้นหรือ จริงไหมคะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า วันนี้เลยออกมาพูดมาตอบในหลักฐานที่หลายๆคนที่เรียนก็สูง สมองก็ดีนะคะ ดีทุกอย่างว่าเหอะ เราน่ะคนบ้านๆไม่ได้คิดอะไรที่มันซับซ้อนขนาดนั้นหรอกค่ะ คิดแต่ว่าอยากจะเจอหลาน ทำยังไงก็ได้จะเจอหลาน จึงออกไปตามหา ไม่ได้คว้าใครไปด้วยหรอก เพราะไม่คิดว่าตัวเองออกไปตามหาหลานแล้ว จะมาเจอคดีด้วยตัวเองนะ คิดไม่ทันหรอกค่ะ เพราะไม่มีอะไรที่มันซับซ้อน ด้วยความบริสุทธิ์ใจ อยากเจอหลาน รู้ว่าหลานหาย ก็ต้องออกค้นหาค่ะ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำแบบลุงไหมล่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน คลิปนี้ วันนี้อาจจะยุ่งทั้งวัน อาจจะได้ลงไม่กี่คลิปเนาะ เพราะว่าจะจัดงานคริสต์มาสกันนะคะ อาจจะลงได้ไม่หลายคลิปเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้ ฝากดูให้จบด้วยนะคะ โฆษณาเป็นคือแรงกำลังใจให้ มายเลิฟ นะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า ใครที่พอมีกำลังเนาะ ก็สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกิน ของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์ ให้ลุงได้ไปต่อสู้คดีนะคะ ใครไม่มีก็ฝากดูคลิปดูไลฟ์สดของลุงโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจเราส่งถึงกันแล้วกันนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ก็อวยพรไปต้นคลิปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า มีโอกาสแล้วก็จะทำคลิปลงเนาะ เพราะว่าวันนี้อาจจะยุ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ